الحمد لله الحمد لله الذي امرنا بالتوكل عليه بيده مفاتيح السماوات والارض ولا يعجزه شيء في الارض ولا في السماء واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته

ไม่ว่าเราจะต้องฝ่าฟันกับบททดสอบในชีวิตมากมายแค่ไหนก็ตามไม่ว่าชีวิตของเราจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือวิกฤตในทุกช่วงเวลาแต่ว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นเป็นเรื่องที่อัลลอลากำหนดมาแล้วมนุษย์ถูกกําหนดมาให้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นในระดับส่วนตัว บททดสอบส่วนตัวของเราชีวิตของเราแต่ละคนหรือเรื่องราวของเราในครอบครัวของตัวเองเป็นบททดสอบที่เราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้จนกระทั่งเรากลับไปหาอัลลอฮ์นอกจากจะเป็นการทดสอบในระดับส่วนตัวแล้วเราก็เห็นว่าอุมม์อิสลามประชาชาติมุสลิม ก็ยังได้รับการทดสอบในระดับส่วนรวมด้วยลาฮาลวะลาโควต้าอิลลาบิลลาห์เราติดตามข่าวถ้าเราฟังข่าวสารต่างๆเราจะเห็นว่าอุมมาอิสลามอยู่ในการทดสอบอันหนักหน่วงในหลายที่บนผืนแผ่นดินนี้แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามอัลกุรอานก็ย้ำเตือนเสมอไม่ให้เราสิ้นหวังกับ a ล l แม้ว่าเราจะอยู่ในบททดสอบที่หนักหนาแค่ไหนอัลลอฮ์ก็บอกกับเราว่าอย่ารู้สึกสิ้นหวังอย่ารู้สึกท้อแท้อย่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่างสามารถที่จะมีอำนาจเหนืออำนาจจองอัลลอฮฺ ت ع ا ل เป็นไปไม่ได้ละยักรรนักตะกลับุลละฎีนคัฟรูฟิลบิลาด متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد وتعالى ولا يغرنك يا توق لاق تقلب الذين كفروا في البلاد การเคลื่อนไหวของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺสุบานอัลตะอัลาบนหน้าแผ่นดิน ผู้ปฏิเสธศรัทธาปฏิปักษ์ที่เป็นศัตรูกับอัลลอฮฺจะทําอะไรบนหน้าแผ่นดนินนี้เราอย่ารู้สึกถูกหลอกกับสิ่งที่พวกเขาทํารู้สึกว่าเราเป็นไม่สามารถจะทําอะไรได้ต่อนหน้าพวกเขาไม่เป็นไรอัลลอฮฺบอกว่ามาตทอองกาลีปัจจัยต่างๆความสามารถต่างๆอำนาจต่างๆที่คนเหล่านั้นทําอยู่นั้นเป็นเพียงแค่มาแทอองกาลีเป็นเพียง ปัจจัยแค่เล็กน้อยบนโลกดุนยานี้เท่านั้นซุมมะมะวาหุมะฮันนัมแต่สุดท้ายพวกเขาจะต้องเข้าไปสู่ในนรกจะฮันนัมวะบิสัลมีฮัดและเป็นสถานที่พำนักที่เลวร้ายที่สุดแล้วสำหรับคนเหล่านั้นไปน้องครับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์จะเห็นว่ามีหลายเรื่องที่คล้ายคลึงกัน เหมือนที่เขาพูดว่าประวัติศาสตร์ย้อนตัวมันเองอัตตากยุยงดูนักศประวัติศาสตร์จะย้อนรอยตัวของมันเองสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตมาแล้วซึ่งมันจะเป็นบทเรียนให้เราทางให้เราได้เจอกับทางออกให้เราได้หาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุม,มะของเราในวันนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นบทเรียนจากสงครามอุฮุดหลังจากที่สงครามอุฮุดจบไปสงครามอุฮุดเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้การนำของแม่ทัพของพวกอุไรชอบูสุฟยานอบูสุฟยานตอนนั้นยังไม่รับอิสลามนำกองทัพมาที่จะประชิดเมืองมาดีนะและเราทราบดีว่าในสงครามอุฮุดกองทัพมุสลิมต้องสูญเสีย บรรดาสัฮาบะ์ชาฮีดไปทั้งหมดถึงเจ็ดสิบคนสงครามที่ท่านนาบีสั่งนักสังนาให้นักแม่นธนูเฝ้าอยู่บน j a บ a l r u m ใครที่ไปเมืองมาดีนาเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมภูเขาโอฮุดใช่ไหมครับมันจะมีภูเขาเล็กๆอยู่หน้าภูเขาโอฮุดเป็นภูเขาของนักแมนน่นธนูที่ท่านนาบีสั่งว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงมาจากภูกเขาเด็ดขาดแต่ปรากฏว่า เกิดข้อผิดพลาดในช่วงแรกชาวมุสลิมได้รับใจชนะคนที่อยู่บนภูเขาจบลรูม์เนี่ยเห็นทรัพย์สินของพวกโกเรเชระรเนรนาเนี่ยก็เลยลงมาลืมคําสั่งของท่านนาบีสุดท้ายทําให้เกิดการเสียชีวิตไม่ว่าอย่างไรก็ตามพอสงครามจบอบูละอบูอบูสุฟยานก็นํากองทัพโกเรเชกลับไปปรากฏว่ามีสหายบางคน ไปคุยกับท่านนาบีสลุลต่านอัลสลามว่าเราจะตามอบูุซุฟยานไปยังไม่จบสหบัที่เกิดรู้สึกเสียใจบางคนที่รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถจะทําหน้าที่ได้เต็มที่ในช่วงแรกต้องการที่จะตามกองกําลังของอบูุซุฟยานเพื่อที่จะตลบหลังอบูุซุฟยานนําทัพกลับไปจนถึงภูเขาที่เรียกว่าฮัมราอัลอาสัดหรือปัจจุบันนี้จะอยู่แถวแถวจุลฮ ah ุไลฟะ ถานที่ที่เวลาที่เราจะไปทําอมราะจากมดีนะเนี่ยจะต้องไปครองเอกรอมตรงนั้นภูเขาฮัมราะอัลอั์ทีนี้พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บอบูซุฟยานก็ได้ข่าวว่าท่านนาบีกาลังจะไล่ตลบหลังมาก็เลยจ้างวานชาวอาหรับจากบานีอับดุลไกสบอกว่าช่วยหน่อยเดี๋ยวฉันจะจ้างพวกท่าน ช่วยไปปั่นข่าวเฟซบุ๊ให้กลับไปที่มาดีนะและไปปั่นข่าวเฟกนิวว่าพวกกุเรชเนี่ยกำลังเตรียมกองกำลังชุดใหม่จะเข้าไปทำลายเมืองมาดีนะอีกรอบเป็นน้องเข้าใจไหมครับเป็นแผนการของคนที่ทำสงครามท่านนาบีพาสาหายมาเพื่อที่จะ,ะไล่ตลบหลังอบูุซุฟยานอบูุซุฟยานได้ข่าวก็เลยปั่นกระแสข่าวสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ท่านนาบีกลัว ชาวอาหรับจากบันีอับดุลเคษรับงานจากอบูซุบยานก็ไปเจอกับกองกําลังของท่านนาบีแล้วไปบอกกับท่านนาบีสลลัลลอฮุซลาวะลัมว่านี่พวก,กุเรชยังไม่ได้กลับไปนะกําลังเตรียมกองกําลังชุดใหม่เพื่อที่จะเข้ามาบุกมาดีนะอีกรอบเป็นแผนการในขณะที่อบูซุบยานกาลังจะหนีกลับมักกะแล้วแต่สร้างข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ท่านนาบีตาม พราะถึงจุดนี้สร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้ท่านนบีกลัวเพื่อให้บรรดาสหฮาบะกลัวแต่ปรากฏว่าบรรดาสหฮาบะยิ่งเพิ่มความศรัทธาของพวกเขาต่ออัลลอฮฺซุบฮฮาะตะลาและเป็นที่มาที่ไปของการประทานอายะหอัลกุรอานในสุรอัลอิมรอน1น3ที่สาอัลลอฮฺตรัสว่าผู้ที่กล่าวั่าัลีกากานนนัะัะ وقالوا حسب الله ونعم الوكيل. บรรดาสัฮาบที ah ่ได ah, um ้ย ah, ah ินการปันข ah, da ah, ่าวกระแสข่าวจากพวกมุชริกีนว่าอินนันนาสักดจะมาุลักมพวกมุชริกีนกำลังรวมตัวกันที่จะมาบุกโจมตีมาดีนาอีกรอบซะซะดะฮุมอีมานะสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวแต่อย่างใดแต่พวกเขากลับเพิ่มอีมาน แล้วพวกเขากล่าวว่ายังไงพวกเขากล่าวว่าฮัสบุนัลลอฮ์วะเนมัลวะคีลคุณไหมครับกับคํานี้ฮัสบุนัลลอฮ์วะเนมัลวะคีลหมายความว่าอย่งางไรหมายความว่าอัลลอฮ์ทรงดูแลเราเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ตาลาจะดูแลเราวะเนมัลวะคีลพระองค์เป็นผู้ที่ดีที่สุดที่จะให้ความช่วยเหลือกับเราไปนองครับ إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل يقول ابن عباس قالها ابراهيم حين ألقي في النار وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم إلى آخر الآية حسبنا الله ونعم الوكيل النبي صلى الله عليه وسلم ว่าเราจะโจมตีมาดีนาอีกรอบและเป็นคำพูดเดียวกันของท่านนาบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามตอนที่ท่านกำลังจะถูกโยนลงไปในไฟเป็นคำพูดเดียวกันยังไงครับตอนที่อิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามโดนพักพวกของตัวเองเตรียมกองไฟกองใหญ่ที่จะโยนอิบรอฮิมลงไปนบีอิบรอฮิมก็พูดคำนี้ ในอัลกุรอานบอกว่ายางไงทั ala, ra, ้งทร่กูดว่าพวกมฟาพักพวกของอิบราฮิมบอกว่าเผาอิบราฮิมเสียโยนอิบราฮิมลงไปในกองไฟเสียถ้าพวกเจ้าอยากจะทำทัรงทกับไดว่าจงกลายเป็นสิ่งที่เย็นเป็นสิ่งที่ปลอดภัย هيكب <سؤال> إبراهيم سلف بَقَوَى وذكر بعض السلف أنه عرض له جبريل وهو في الهواء فقال ألك حاجة فقال أما إليك فلا وأما من الله فبلا أما إليك فلا وأما إلى الله وأما من الله فبلا سبحان الله. في ในขณะที่อิบราฮิมอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครที่จะช่วยอิบราฮิมตัวเองกำลังจะถูกโยนลงไปในกองไฟจิบรีลนาละอการจิบรีลมาหาอิบราฮิมและมาถามอิบราฮิมว่าเจ้าอยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรจากฉันไหมสุฮานัลละฟังให้ดีนี่คือคำพูดของคนที่มีความเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์สุบฮานะตะลอย่างบริสุทธิ์ใจไม่ต้องการพึ่งใคร อิบราฮิมบอกว่าถ้าเป็นความช่วยเหลือจากเจ้าฉันไม่ต้องการถ้าเจ้ากับฉันเป็นมัคลูกเหมือนกันสุบฮานัลลอฮ์แต่ถ้าเป็นความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเฝ้ารอแล้วอิบราฮิมก็พูดว่าฮ س สบุนัลลอฮ์สบยัลลอฮ์วน่นะมลวะกีลพอแล้วอัลลอฮ์พอแล้วสําหรับฉันฉันไม่ต้องการคนอืน่น ฮัสบุนัลลอฮ์อัลลอฮ์พอแล้วสําหรับเราวันนี้มัลวะกีลและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีที่สุดแล้วพี่น้องครับเราจะทําให้การอคตินี้ความเชื่อมั่นแบบนี้อยู่ในหัวใจของเราได้อย่างไรท่ามกลางการโจมตีการเฝ้าปองร้ายการปฏิปักษ์ของบรรดาคนที่เป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ละาะ ทุกยุคสมัยละฮาวลาวะละตะอิลลาบิลลเราทุกคนจะต้องมีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์คือที่พึ่งของเราแม้ว่าอุมะมห์อิสลามกำลังเจอกับวิกฤตสาหัสหนักหนาแค่ไหนจะที่ไหนก็ตามในผืนแผ่นดินนี้อัลลอฮ์ยังอยู่กับเราฮัสบุนัลลอฮ์วะเ์มัลวะกีลเป็นคำพูดที่เราจะต้องสอนตัวเองพี่น้องครับไม่น่าเชื่อว่าบทพิสูจน์นี้พี่น้องของเรา ที่กำลังประสบกับวิกฤตพวกเขาได้ผ่านบทพิสูจน์นี้มาแล้วเหลือแต่พวกเราที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถที่จะกล่าวคำนี้ออกมาจากใจของเราได้หรือไม่เราสามารถที่จะให้ชีวิตของเราปักหลักอยู่บนหลักความเชื่อวฮะษบุนัลลอฮ์วะเนมลวะกีลไดรเรลาอัลลอฮุมุสตานวะลาฮฺโวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮ์บารักัลลอฮุลิโวลากุมฟ al ิลก ah. um ุรานิลอะซีม ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون ให้กล่าวให้มากให้บ่อยฮัสบุนัลลอฮฺวะเนมัลวะกีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเจอเรื่องหนักๆนักฮัสบุนัลลอฮฺวะเนามัลวะคีลคือการตะวักกลมอบการพึ่งพิงของเราไปยังอัลลอฮฺซุบฮ์ฮะนาอฺฮัสบุนัลลอฮฺวะเนมัลวะคีลคือการไม่สิ้นหวังในความช่วยเหลือของพระองค์ฮัสบุนัลลอฮฺวะเนามัลวะคีลคือความเชื่อมั่นเพื่อยืนหยัดบนสัจธรรมความถูกต้อง อัลลอฮ์วะเนมละกีลคืออาวุธของเราที่อัลลอฮ์ตะามอบให้มาจากฟากฟ้าที่จะคอยช่วยเหลือบ่าในยามที่เราหาใครมาช่วยเราไม่ได้อัลลอฮ์ตะาบอกว่าอย่างไรอัลมันยูาอบุลอุตตอลอิ์ตดัาอรวาอักลอรั่อัลุุ์ตุลาอัรัอัลอฮรอัลลอฮ์ตรีลตัสัรัอร่อร่ออองคนที่ มีใครอีกที่จะตอบรับดูอาของคนที่อยู่ในภาวะขับขันมีใครอีกที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากและที่จะทําให้พวกเจ้าได้เป็นผู้ปกครองบนหน้าแผ่นดินนอกจากอัลลอฮ์สุภาอัลตะลาไม่มีอีกแล้วมีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากอัลลอฮ์พวกเจ้าไม่ได้รับบทเรียนเลยหรือไม่คิดเลยหรือเพราะฉะนั้นฮะซุนัลลอฮ์ะเนมัลวะคีคือการที่เราจะต้องฝึกตัวเองให้หมายต่อวัาตะลาในทุกๆเรื่องหลังจากที่เรา هيا يام يام تمتيله مي ايه دواتي يو تاي التوبة حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم آتي أو مجال القرآن أيسر تاجك سورة التوبة كيان كان. كَمْ وحسبنا الله ونعم الوكيل حيرا وحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الله سبحانه وتعالى الله, الله سبحانه وطعالا. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وعلى كلمتك إلى يوم الدين اللهم دمر الصحاينة الظالمين المجرمين اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم عذبهم في الدنيا والآخرة يا قوي يا عزيز ربنا أصلح لنا أحوالنا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فَاذْكُرُوا اللَّهَ الْعَظِيمَ يَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا عَلَى نِعَمِهِ يَزِدْكُمْ وَلَا اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ